ไปไหนเนี่ย
ข้างในเลยจ้ะข้างตู้แช่เลย
เราตามนี้เลย
นี่ครับ
นี่คือเรื่องดูครับ
ครับ
ในไซส์แต่ละไซส์มันจะติ๊กแบบนี้เนาะ
ครับผมอ่าอ่า
ราคา ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบแล้วแต่นี่นะครับตามไซส์มาเลย นี่ก็ดูตามไซส์ตามขายเนาะ
ครับ
นะครับลองดูก่อนเพราะว่านี่เรา ผมจะลองทำตลาดหลายๆพื้นที่ดูว่าที่ไหนดีค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับที่ไหนดีเราก็ ส่งกันยาวๆเป็นปีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม แพงเพชรแล้วนะครับ ก็เป็นเจ้าที่สองนะครับที่เราจะมาส่งหนูเนื้อนะครับตรงนี้ก็เป็น พื้นที่นะครับที่ขายของป่าของทุกอย่างต้นไม้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็น่าจะเป็นแหล่งที่ดีนะครับ
ไม่ใช่ไปนอนแล้วเหรอพี่เลย
อย่าง ดึงข้างล่าง
ข้างในเลยจ้ะข้างตู้แช่เลย
เราตามนี้เลย
นี่ครับ
นี่คือเรื่องดูครับ
ครับ
ในไซส์แต่ละไซส์มันจะติ๊กแบบนี้เนาะ
ครับผมอ่าอ่า
ราคา ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบแล้วแต่นี่นะครับตามไซส์มาเลย นี่ก็ดูตามไซส์ตามขายเนาะ
ครับ
นะครับลองดูก่อนเพราะว่านี่เรา ผมจะลองทำตลาดหลายๆพื้นที่ดูว่าที่ไหนดีค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับที่ไหนดีเราก็ ส่งกันยาวๆเป็นปีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะอำเภออะไรผมยังไม่รู้เลยครับตอนนี้นะครับก็อำเภอเมืองใช่ไหมครับอำเภอเมืองว่าอยู่ห่างจากเมืองนิดเดียวนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับจะเป็นหนูเนื้อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จุดหนึ่งที่เรามาวางครับอ่าหนูเนื้อไว้นะครับตรงนี้พี่เขาจะไปขายสองข้างทางครับจะเป็นทางเส้นหลักครับหมายเลขหนึ่งนะครับตรงโน้นอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แกลงตู้เย็นไว้ครับต่อไปแกจะไปอบโอ่งขายข้างหน้าทางเดี๋ยวไงไม่แนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มเจ้าของหนูที่จะขายดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
พี่จิวครับผม
ชื่อพี่ชิว
จิ๋วครับจิ๋ว
พี่จิ๋วอ๋อครับพี่จิ๋วครับพี่จิ๋วครับอ่าอยากรู้ว่าคิดยังไงถึงอยากขายหนูครับตอนนี้
ดูมาเพจมานานแล้วครับดูเพจตามติดตามเพจเอ่อหนูพุกใหญ่ชัยภูมิมานานแล้วครับคือเห็น
ครับ ครับผมออกมาทางนี้ดีกว่ารถรถมานะครับ
เห็นค้าขายเห็นทางในเพจขายขายดีกันก็เลยอยากจะลองมาบ้างครับ
ครับผม อ๋อครับผมก็คือปกติทำงานที่ไหนครับพี่
แต่ก่อนขายของที่ตลาดนัดครับสมุทรปราการครับ
อ๋อ ครับแป๊บนึงรถผ่านไปก่อน
<laughs>
ปกติขายของตลาดที่ไหนครับที่กรุงเทพ
ที่สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการอ๋อคิดยังไงถึงมาอยู่บ้านครับพี่
โควิดครับโควิดเข้ามา
โอ้ อันเดียวกันเลยครับโควิด
ค้าขายไม่ได้ครับ <chuckles>
อ๋อค้าขายมาเลยมาตั้งตัวที่บ้านก่อน
ใช่ครับ
ครับก็กลับมาขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรที่บ้านขายน้ำทุกอย่าง
ใช่ครับ
อ๋อที่นู่นขายอะไรที่กรุงเทพครับผม
เป็น เบียร์วุ้นครับ
เบียร์วุ้นโอ้สุดยอดเลย
<chuckles>
ครับผมเบียร์วุ้นกับเบียร์วุ้นกับหนูนาผมมาเข้ากันเข้ากัน
โค้กโค้กวุ้นโค้กวุ้น เบียร์วุ้น โค้กวุ้นครับ
โอ้โหเบียร์วุ้นโคกวุ้น
ครับ
อ๋อครับขายดีไหมครับช่วงนั้น
ก็วันหนึ่งก็ สามสิบ กว่าลังได้ครับ
โอ้สามสิบกว่าลัง
<chuckles> ช่วงช่วงนั้น
โอ้โห
ช่วงก่อนโควิดเข้าอะครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับน่าสนใจมากเลยครับต้องศึกษาเรื่องพวกนี้นะครับโอเคถ้าช่วงนั้นที่ขายโคกเบียร์วุ้นอยู่ถ้ามีกับแกล้มเป็นหนูนาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหมีมีมีแนวคิดจะกลับไปที่เดิมไหมครับถ้าโควิดหาย
ก็ คงต้องกลับไปส่วนหนึ่งอะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเริ่มต้นที่นี่ด้วยครับ
อืม อ๋อเริ่มต้นที่นี่แล้วก็ที่นู่นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับคาดว่าจะขายหนูได้ไหมครับแถวนี้คนทานหนูกันไหม
ก็คนทานแถวนี้ก็เยอะอะครับ ส่วนมากครับผม
เยอะใช่ไหมครับอ๋อปกติแถวนี้ก็ทานอยู่แล้วก็เลยอยากลองแล้วตอนนี้ก็ห่างจากถนนมิตรภาพไม่ไม่กี่ไม่กี่เมตรไม่กี่กิโลเนาะถึงกิโลไหม
ใช่ ไม่น่าจะถึงนะครับ
ไม่น่าถึงห้าร้อยเมตรเนาะห้าร้อยเมตรตรงทางนี้ก็มีขายของหลายๆอย่างไม่ว่าต้นมงต้นไม้
ครับหกห้า ห้าร้อยได้ครับ ครับ
ก็เป็นจุดที่คนผ่านไปผ่านมาพอดีเนาะ
ครับ
โอเคครับนี่มาดูข้างในครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นร้านค้าอยู่นี่เนาะอันนี้ก็เป็นขายน้ำปั่นน้ำอะไรธรรมดาที่บ้านเรานะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับส่วนข้างในนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นตู้ที่เรามาลงไว้เรียบร้อยนะครับนี่ครับตู้เย็นลงไว้เรียบร้อยครับนี่ครับข้างๆตู้น้ำนี่ฮะนี่อันนี้ก็จะมีหนูตามไซส์ที่เราคัดเกรดมาให้เนาะเป้าหมายพี่จะขายคือขายตรงนี้หรือว่าไปอบโอ่งขายข้างทางครับ
ถ้าหนูสดก็จะขายหนูสดด้วย และหนูอบด้วยครับข้างทางสองอย่างสองอย่างคู่กัน
โอเคก็คือขายทั้งสองอย่างอยู่ที่ลูก อยู่ที่ลูกค้าต้องการอะไรเรามีให้หมด
ใช่ ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับนี่ครับมาสัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งดีกว่าครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ออนค่ะ
ชื่อพี่ออนพี่ออนครับอ่าใครเป็นคนที่เริ่มจากขายหนูครับตอนแรกครับผม
ใครเพื่อนเหรอ
เอ่อไม่พี่พี่คิดยังไงถึงอยากขายหนูครับ
อ๋อ พอดีเพื่อน
เป็นแฟนพี่หรือพี่เป็นคนคิด
โน่นเขาอยาก
อ๋อแฟนอยากขายมาอยู่บ้านแล้วอยากหารายได้เสริมครับผม
ชอบ นี่คนนี้ชอบกิน
<laughs> คนนี้ชอบกินคนนี้ชอบกินไหมทานหนูไหมลูกทานไหมครับ
กินไหมหนูอบ ไม่
ทำไม
ที่พ่อทำให้กินไงจำได้ไหม
<laughs> เดี๋ยว จำได้ไหม
ที่หนูชอบกินอ่ะ
เออตอนไหนจำไม่ได้
ที่พ่อทำอบหนูอบให้กินน่ะจำ
เออเอาเริ่มจำไม่ได้แล้วครับแล้วค่อยว่ากัน
จำไม่ได้เหรอลูก
โอเคพี่ถ้ามีคนสนใจพี่อยากจะมาซื้อหนูอบโอ่งหรือซื้อหนูสดที่นี่สามารถเข้ามาซื้อได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ที่นี่อยู่ที่ไหนครับผม
ซับท่าเสาค่ะ
บ้านอะไรนะครับ
หมู่บ้านซับท่าเสา
บ้านซับท่าเสา
ค่ะ
ตำบลครับ
อำตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ตำบล อ่างทองอำเภอเมืองจังหวัด
จังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชรนะฮะแล้วก็พี่เขาคิดว่ามีแผนจะไปขายข้างทางเนาะท่านใดที่สนใจขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถเข้าแวะชิมแวะชมกันได้นะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ผมฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิพร้อมท่านกับพี่อะไรครับผม
ออนค่ะ
พี่อ่อนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>